ตัวเดียวก็เพียงพอแล้ว แต่ว่าอยากได้สอง เปรียบเทียบเจเนเรเตอร์ ตัวผ่า 6 กับตัวผ่า 4 ลองเบิ่ง อันใดมันสิได้ไฟดีกว่ากัน มันสิได้ทำขาย นี่ก็เบิดคืน สองแผงนี่ กลับมานี่ อันนี้ 4 ทุ่มเบิด อันนี้บ่ดีฮะ เพราะว่าสองอันนี้อยู่ได้เบิดคืนนี่ เปิดพัดลมเบิดคืน ไม่เป็นไร พัดลมก็ 100 วัตต์เนาะ มัก มักกังหันนี่ มักเบิ่งมัน มักให้มันหมุน เสริมโหงวเฮ้งอะ ชีวิตไม่หยุดหมุนนะ ลมมาทางใดก็รับลมไปทางนั้น เสริมดวงชะตา ตามความเชื่อเนี่ย <laughs> ความเชื่อของผม ผมมักอีหลี มักเบิ่ง ดีใจที่ได้เห็นมันนะ จะมีจักสองตัว บ่ได้เอามาเบิ่งเล่นๆ นะ เอามาปั่นไฟพร้อมนะครับ อันนี้สิล้อมไก่ไว้ในข้างบักบวบนี่ ใหญ่เติบอยู่ บ่ต่ำกว่ามื้อละ 30 โล ส่ำนี่น้อยๆ อะเจาะนี่ บ่รู้มันได้ได้จั่งใดนะฮะ ผลผลิตถ่านเยอะ มองอยู่นี่เงิน 2-3 พัน นี่ก็กองไว้ กองน้อยๆ นี่ก็ 3 สอบเคิ่งหมดเลยนี่ สองถัง เผาทุกวัน บ่มีวันหมดนะถ่าน ช่วงนี้มันหน้าแล้ง ยอดสั่งก็บ่ค่อยหลาย เพราะคนเผาหลาย แล้วก็ตุนสต็อกคน 160 170 ก็ขายได้หน้าฝน หน้าแล้งนี่ช่วงนี้ปะทะกับหลายเจ้า เหลือ 140 บาท อยากให้ขายได้เด้ ก็เลยต้องลดราคาลงมา 140 บาท หน้าฝนนี่เอาเลย คูณเลย 170 <laughs> ตามกระแส นี่ฮะ เหมือนเดิม บ้านก็ยังเหมือนเดิม โต่งน้ำไว้ถ้าใช้ เอาน้ำไว้ถ้าใช้ นี่น้ำใช้น้ำอาบ เอามาใส่สารส้มให้มันใสๆ อันนี้ก็กองไม้ที่เตรียมไว้ ไปแก่มา ก็มาตัด แห้งแน่เปียกแน่ ซุมเขาเผาบ่ไหม้ เฮาก็เก็บมา ซุมเปียกที่แมคโครเขาโกย เอามาตัด เลื่อยวงเดือนตัดไว้ หลาย 10 มื้อ เผาเป็น 10 มื้อ 20 มื้อก็บ่เบิด เห็นน้อยๆ มันหลายนะ ถัง 200 ลิตรก็ยัดบ่ได้หลาย คือจั่งสิหลาย แต่บ่หลาย ตอไม้มื้อนี้ก็ผ่า ให้เขามาผ่า พู้น อันนี้ลง ต้นนี้มันอยู่ใกล้กระท่อมใกล้บ้าน ก็เลยต้องเอามันลงก่อน ม้วนใหญ่ๆ ก็เอาไว้ถ้าเลื่อยแป้น ม้วนน้อยๆ ก็เตรียมถ้าเผา จนฮอดฝนมานี่ก็จักสิเผาเบิดบ่เบิดถ่านเนี่ย เก็บมื้อละปุ๋ยเคิ่ง สองปุ๋ย สิได้ประมาณปุ๋ยครึ่ง สองปุ๋ยต่อวัน แล้วแต่มื้อใดฟลุกแน่ก็สอง มื้อใดบ่ฟลุกก็ถุงน้อยๆ ประมาณถุงเคิ่งขึ้น กังหันผม บรรยากาศ ตรงนี้เป็นที่ทำบ้าน โพนนี่เอาไว้ใส่แท็งก์น้ำ ได้สองแท็งก์ ใส่แท็งก์น้ำ บ่แท็งก์น้ำก็โอ่ง มาไว้ตรงนี้ ไว้ถ้าใส่ หม่องนี้หม่องผมสิปั้นบ้านดิน เนี่ย ปั้นมาประมาณนี้ โอ้ อันนี้ก็จ่งไว้ถ้าเลื่อยเสา ได้สองเสาพุ้นเด้ครับ หนึ่ง สอง ได้สองเสา มีบ้านดินตรงนี้ อันนั้นก็เฮ็ดบ้านอีหลี รองบประมาณไปเรื่อยๆ ตามบุญกุศล พื้นที่กล้วย ข้างบักบวบ ป่ากล้วย หนอง ป่าบักม่วง นี่ทางนั้น ตะเลยคำมาไป เหลือกินละส่ำนี้ นาพวกนั้นนาก็อยู่ทางพู้น